เพราะฉะนั้นดวงชะตาดาวพฤหัสบดีเด่นเนี่ยนะเป็นครูอาจารย์นักปราชญ์นักปกครองนักกฎหมายได้หมด นักบริหารครบ
อ่า
นักกฎหมายได้หมด
ใช่เล
นักบริหารครบ
ย
และประกอบประการสำคัญกับพุธเล็งเสา สั่งสมภูมิความรู้สติปัญญาถึงขั้นด็อกเตอร์สามารถเรียนรู้สั่งสมภูมิปัญญาศึกษาอ่านเรียนเขียนรู้โคตรเก่งฟันธง
ยันว่าไม่รู้จริงๆค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเขารู้แล้วแหละยังไงเปล่าเนี่ยแม่นเกิน
ไม่รู้ พี่บุ๋มมันมีกฎในที่เนี้ยทุกคนนะ
ขนลุกมาก
ถ้าใครก็ตามเผลอหลุดปากพูดชื่อปรัสนีปรับหมื่นหนึ่งเผลอๆโดนไล่ออกจากรายการด้วย
อ๋อ อ๋อ
คือทุกอย่างเป็นความลับหมดเลยค่ะพี่
เหรอ โอ้เหรอแต่ถ้าพูดมาขนาดนี้ชาวบ้านก็รู้แล้วไหมอะ
โอ้ โอ้
ยังไม่ทันจะเฉลยเลยอะ
เออมีเขาคนเดียวที่ไม่รู้แล้วทุกคนรู้กันหมดเลยอะ
ก็นั่นแหละแต่ถ้าพูดมาขนาดนี้ต่อให้ไม่เปิดดวงฉันน่ะ
โอ้
คนก็เดาได้แล้วไหมอะ
นี่จะคือแบบว่าวันเดือนปีแล้วเวลาเกิดพี่อ่ะมันบอกเลยพี่เกิดมาเพื่อเรียนรู้เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้บริหารเป็นนักการทูตเป็นนักการพูดทุกอย่างเลยอ่ะซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เออ เป็นอย่างนั้นจริงๆ
พี่บุ๋มเรียนจบต่างประเทศใช่ไหมคะ
ก็ค่ะมัธยมก็มีไปเรียนอเมริกากลับมาเรียน
โอ้
เอ แบค แล้วก็ไปเรียนโทออสเตรเลียแล้วก็เคยไปเรียนเอกที่ที่อังกฤษแล้วก็มาจบด็อกเตอร์อีกจริงๆอีกทีหนึ่งเนี่ยที่มอรังสิตเซอร์เอ่อปริญญาเอกโทสองใบ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
certification ยี่สิบกว่าใบ
โอ้โห
ค่ะ
แม่
แล้วล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนเพิ่งบินไปเรียนที่เซี่ยงไฮ้อะเพราะไม่ยอมให้สมองตัวเองมันหยุดอะ
โอ้ โอ
เออไม่อยากทำอะไรเป็น
้
routine ซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ
โหนี่คือนักการเรียนรู้ตั้งแต่ดาวเกิดเลยอ่ะ
ใช่เราชอบเรียนเป็นคนชอบเรียนมากเรียนทุกอย่างคือประเภทแบบ
อ๋อ
ถ้ากูอยากรู้ต้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบที่ไปแข่งแข่งมอเตอร์ไซค์ก็เพราะขี่รู้สึกตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นก็เลยไปเรียนขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ ค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ล่าสุดไปจีนเรียนอะไรคะแม่
อันนี้เรียนรัฐประศาสนศาสตร์กับทางนิด้าค่ะค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
อนาคตได้เห็นนักการทูตด็อกเตอร์บุ๋มแน่ๆเลยอ่ะ
นี่ล่าสุดลูกชวนเรียนแพทย์กับลูกเพราะลูกตอนนี้เรียนขึ้นหมอปีสองเนาะน้องอันดาเนาะเขาอยากให้เรียนแพทย์ไปกับเขาจะได้เข้าใจเขา
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยบางคนอาจจะไม่ทราบนะเห็นแต่ความเป็นนางงามเนาะเป็นนักช่วยเหลือสังคม
ค่ะ แต่ที่เขาบอกว่าเป็นอาจารย์นี่คือตกใจนะเพราะเราเป็นอาจารย์ก่อนเข้าวงการบันเทิงนะ
อา โอ้ยผมเคยเป็นคุณครูมาก่อน
เป็นอาจารย์อยู่มอเกษตรนะคะสอนวิทยคณะ
อาจารย์ปนัดดาสวัสดีค่ะ
คณะวิทยาการจัดการค่ะ ซี สี่ ค่ะเป็นราชการค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มาประกวดนางสาวไทยเนี่ยแหละค่ะตอนนั้นพวกหนูเกิดไม่ทัน <laughs>
<laughs>
Amarin ทีวี.